สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ INBOX อะไรอยู่ในกล่องช่วง Yu-Gi-Oh Master Duel Deck Review นั่นเองนะครับผมสำหรับในวันนี้ครับก็จะมาขอรีวิว deck นะครับผมที่พี่ชินใช้ใน NNR Reality Festival นะครับผมที่ทำให้พี่ชินสามารถเก็บ 10,000 แต้มได้ภายในเวลา 4 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าเฮ้ยโอเคเร็วมากๆนะครับสำหรับ deck นี้นะครับผมก็เล่นไปประมาณ 26 ตานะครับชนะ 20 ตาแพ้ 6 ตานะครับผมดูจาก Match History ตัวนี้ได้นะครับช่วงแรกก็มีการปรับ deck นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าเฮ้ยโดยรวมมันโอเคมากครับผมมันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายจบไวนะครับจบไวจริงๆนะครับผมถ้าไงนะก็ไปดู deck list กันเลยดีกว่าครับผม สำหรับ deck list นะครับผมก็จะเป็น deck ที่ชื่อว่า deck Danger ไปหลังนั่นเองนะครับเป็น Danger Exceed ละกันนะครับผมก็โดยรวมนะครับจะใส่อะไรบ้างนะครับก็จะมีหลักๆเลย key ได้คือ Danger ครับจะใส่ Danger ที่มีระดับ normal แล้วก็ rare ทั้งหมดที่ใส่ได้นะครับที่เป็น monster นะครับได้แก่ Danger Chupacabra นะครับใส่ 3 ใบนะครับผม Danger Mothman นะครับใส่ 3 ใบนะครับแล้วก็จะมี Danger Dogman ใส่ 3 ใบนะครับแล้วก็ตามมาด้วย Danger Thunderbird ใส่ 3 ใบนะครับและสุดท้ายก็คือ Danger Ogopogo นะครับใส่ 3 ใบเลยรวมมี Danger ทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ชนิด 5 35 ใส่ Danger ไป 15 ตัวนั่นเองนะครับผม Danger พวกนี้เนี่ยเป็น key deck นะครับในการช่วยลงมอนเร่งจั่วนะครับตีมอนฝั่งตรงข้าม ก่อให้เกิดเอฟเฟกต์จากการถูก discard ต่างๆนานาด้วยนั่นเองนะครับผมเพราะว่า Danger ทุกตัวนั้นจะมี skill เพศที่ว่าสามารถโชว์การ์ดใบนี้จากบนมือจากฝ่ายตรงข้าม random นะครับทิ้งการ์ดบนมือของเรา1ใบถ้าเกิดทิ้งโดนตัวมันเองเอฟเฟกก็จะติดเมื่อมันถูกทิ้งลงสุสานแต่ถ้าเกิดโดนใบอื่นนะครับตัวนี้ก็จะสามารถ special summon ในสนามเราได้นั่นเองแถมไอการโดดแบบเนี้ยมันใช้ซ้ำกี่ครั้งก็ได้ใน turn นั้นนะครับใช้ไปเรื่อยๆก็ได้นั่นเองแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของดวงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณดวงไม่ดีนะครับผมโดนทิ้งการที่จังหวะมันแบบมันไม่ใช่อย่างเงี้ยก็อาจจะอันตรายได้ต้องคำนวณนิดนึงครับแต่ส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดเราจัด deck ที่รองรับการทิ้งอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรคราวนี้มีการ์ดใบไหนบ้างที่มารองรับการโดนทิ้งนะครับใบแรกครับผม The Fable Cat Six นะครับการ์ดระดับ rare นั่นเองนะครับผมใบนี้บอกไว้ว่าถ้าถูก discard นะครับคือถูกทิ้งจากมือนั่นเองถูกส่งสุสานเลือกการ์ดหงายหน้าบน field 1ใบทำลายทิ้งนะครับซึ่งจะมีข้อเสียก็คือมันบังคับเกิดถ้าเกิดบนสนามฝ่ายตรงข้ามไม่มีอะไรเลยเรามี monster อยู่ตัวเดียวและตัวนี้โดนทิ้งจากเอฟเฟกของ Danger มันจะบังคับยิงตัวเราเองตายนะครับดังนั้นจะใช้ตัวนี้เนี่ยคิดให้ดีก่อนนะครับผมถ้าเกิดขึ้นมือมาแล้วมันเป็น turn แรกแล้วฝ่ายตรงข้ามไม่มีการ์ดหงายหน้าเลยก็ไม่ควรใช้นะครับอาจจะไม่ลงมอนหรือว่าเอาตัวนี้ตั้งรับทิ้งไปเลยก็ได้หรือว่าอาจจะตั้งรับธรรมดาไปก่อนก็ได้นะครับเพราะอย่าลืมว่า Danger 4ดาวพวกนี้จริงๆมัน normal summon ได้นะอย่าลืมนะครับผมโอเค การ์ดใบถัดมาที่มารองรับการโดนทิ้งครับคือ Browse Hunter Man Huntsman of Dark World นะครับผมการ์ดจากซีรีส์ Dark World นั่นเองนะครับเป็นระดับ rare เช่นเดียวกันเอฟเฟกต์ตัวนี้คือเมื่อถูกทิ้งนะครับผมลงสุสานจากเอฟเฟกต์นะครับก็จั่วหนึ่งเลยง่ายๆครับดังนั้นเนี่ยเป็นเอาไว้เป็นทุนที่เอามาไว้จั่วนั่นเองจั่วนะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามทำให้เราโดนทิ้งก็จะกลายเป็นจั่ว2แทนนะครับ โอเคการ์ดถัดมาครับ The Fable Ganashia นะครับผมน้องช้างนั่นเองครับตัวนี้เนี่ยเอฟเฟกต์ก็คือเมื่อถูกทิ้งลงสุสาน special summon มันเลยครับผมถูกทิ้งจากมือนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันเข้ามาในวิธีนี้จะบวกให้อีก200มันจะเป็นตัวที่โดดเข้ามาแล้วตี 1,800 ครับเอาไว้โหมโจมตีหนักๆได้นั่นเองเพราะว่าใน deck ในช่วงกิจกรรม NNR Festival เนี่ยไม่ค่อยมีการ์ดเคลียร์มอนโหดๆอยู่แล้วครับนอกจากคลื่นเท่านั้นเองนะครับตัวถัดมาครับที่มาพร้อมลงทิ้งนะครับผมนั่นคือโกคิโพนั่นเองตัวนี้ถ้าเกิดถูกส่งลงสุสานนะครับไม่ว่าจะจากมือหรือว่าจากสนามด้วยที่ไหนก็ตามนะครับผมสามารถเอา Insect Level 4 จาก deck ขึ้นมือได้นะครับและถ้าเกิดการที่เอาขึ้นมือมาเป็น Normal Monster สามารถ Special ได้แล้วถ้าเกิด Special ได้นะครับผมก็สามารถทำลาย monster 1ใบบน field ที่มีพลังโจมตีมากกว่าหรือเท่ากับตัวที่เรียกมานั่นเองครับผมดังนั้นโกคิโพเนี่ยเอามารองรับการโดนทิ้งแน่นอนแล้วพอเกิดโดนทิ้งปุ๊บมีตัวเลือก2อย่างครับ1ก็คือ Search Danger Mothman นะครับเอามาเล่นต่อหรือจะ search Shiny Black Sea Squadder นะครับผมเอามาบุกก็ได้เอามาเคลียร์มอนฝ่ายตรงข้ามที่มันโจมตี 2,000 หรือสูงกว่าก็ได้นะครับหรือโกคิโพเนี่ยจริงๆแล้วเอามาตั้งรับใน turn แรกยังได้เลยครับผมอรรถประโยชน์มันหลากหลายมากครับก็ใส่มา3ใบครับผม การ์ดใบถัดมาครับที่มารองรับการโดนทิ้งนั่นก็คือ Shadow Dragon นะครับใบนี้ถือว่าเก่งมากเป็นระดับ rare จากซีรีส์ Shadow นะครับผมใบนี้เนี่ยมีความสามารถก็คือ flip เมื่อหงายหน้าขึ้นมานะครับผมอาจจะเช่นโดนตีมาหรือว่าใน turn ถัดไปเราหงายหน้าได้ตัวเราเองสามารถเลือกการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุม1ใบดีดขึ้นมือคือแค่นี้ก็เก่งนะแล้วตัวมันเองตี 1,900 ไงคือตีแรงอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกส่งสุสานด้วยเอฟเฟกต์นะครับผมบางทีแบบโดนคลื่นก็เกิดนะโดนคลื่นฝ่ายตรงข้ามสาดก็เกิดอย่างเงี้ยสามารถเลือกเวทมนต์หรือกับดัก1ใบบน field ทำลายทิ้งได้เลยนะครับใบนี้คือเจ๋งมากนะครับผมมันพลังโจมตีสูงมีความสามารถในการ flip แล้วก็โดนทิ้งจิ้มเวทกับดัก1ใบบน field ทำลายได้ด้วยถือว่าอรรถประโยชน์มากครับสำหรับ deck นี้ดังนั้น deck Danger เนี่ยคือถ้าเกิดเราเริ่มหลังนะครับเรามีโอกาสทั้งลงมอนและเคลียร์การ์ดฝ่ายตรงข้ามไปพร้อมกันได้อย่างรวดเร็วมากครับนอกจากนี้ก็จะมีการ์ด monster เสริมอีกซีรีส์หนึ่งนะครับผมนี่ก็คือเสริมซีรีส์ Ancient Warrior Royal กวนอูเข้าไปนะครับผมว่ากวนอูเนี่ยมีความสามารถง่ายมากนะครับถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมี monster มากกว่าเรานะครับผมและเราไม่มี monster เลยนะครับ ต้องบอกว่าฝ่ายตรงข้ามมีมอนเราไม่มีมอนอย่างนี้ดีกว่าสามารถใช้งานเอฟเฟกต์จากบนมือครับผมเรียกเข้ามาในสนามได้เลยนะครับจากนั้นก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามมีมอนมากกว่าเราก็ turn ละ1ครั้งนะครับทำลายได้1ตัวนั่นเองนะครับผมเลือกจิ้มฝ่ายตรงข้ามได้1ตัวเลยสมมติอ่ะเราเข้า turn เราฝ่ายตรงข้ามมีมอน2ตัวเราก็ลงกวนอูกด skill กวนอูทำลายอีก1โอ้โหง่ายมากครับเป็นตัวที่ดีมากลงง่ายตีแรงนะครับผมโดนดิสไปก็ไม่เสียดายอะไรถ้าเกิดสถานการณ์นั้นเนี่ยมันไม่สามารถลงได้นั่นเองครับผมก็ใส่มา3ใบครับเป็นตัวเริ่มหลังที่ดีมากอีกใบหนึ่งครับผมนั่นก็คือใส่ Chaos Emperor Envoy of the A นะครับผมตัวนี้ใส่มาใบเดียวพอนะครับผมเป็นตัวที่หนึ่งเลยคือมัน8ดาวมันเอาไป Exceed 8ดาวต่อได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังสามารถมี skill แบบคับขันจริงๆก็จ่าย 1,000 นะครับผมแล้วก็ล้าง field ล้างมือไปเลยนะครับผมเป็นใบที่เอามาไว้เป็นไม้ตายจริงๆนะครับหรือว่าโดดลงมาเฉยตีก็แรงแล้วเพราะตีตั้ง 3,000 นะครับผมก็ใส่ไป1ใบนะครับแต่มันมีข้อจำกัดก็คือมันต้องรีมูฟแสงกับมืด1ใบในสุสานเพื่อลงนะครับซึ่งแสงเนี่ยเรามีประมาณ5ใบนะครับผมก็จะมี Fable นะครับผม5ใบนะครับโดยรวมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยอาจจะมาจากการ Exceed เพื่อหาธาตุแสงเพิ่มเติมนะครับคราวนี้มาดู Extra Deck บ้างดีกว่านะครับผมใบแรกครับผมกับThe Fable Kudabi นะครับจริงใบนี้เนี่ยแทบไม่เคยได้ใช้เลยนะครับผมแต่เด็กมาเพราะว่าในกรณีที่เรามีคาซิสที่มันเป็น1ดาว junior นะครับแล้วบางทีมันมี3ดาวใบอื่นเนี่ยมันก็เลยสามารถเรียกได้นั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเกิดบนมือเราไม่มีการ์ดจริงๆอ่ะตัวมันเองจะไม่ถูกทำลายด้วยการต่อสู้หรือการเอฟเฟกต์มันพอยื้อหรือว่าพอเอามาตีแบบไม่กลัวการ์ดกับดักในพอสมควรนะครับผม ใบถัดมาครับก็จะเป็นnumber 20 นะครับผม Giga Brilliant นะครับผมใบนี้เนี่ยเป็น Exceed 3 ดาวนะครับแล้วหลักใส่มาเลยก็คือเอามาทำธาตุแสงด้วยนะครับเผื่อเอาไว้ move นั่นเองนะครับผมเผื่อให้ Chaos Emperor ลงนั่นเองแล้วต้นใบนี้เนี่ยสามารถปั๊มพลังนะครับให้ทั้งสนามเราพลังตีเพิ่ม300ได้ซึ่งในกรณีเนี่ยบางทีแบบพลังตีมันขาดเช่นเรามี Thunderbird อยู่ในสนามแล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นตัวตีประมาณ 3,000 อย่างเงี้ยอย่างน้อยเราลงเจ้า Giga Brilliant ตัวนี้เนี่ยมาเร่งพลังให้กลายเป็น 3,001 ได้นะครับผมก็มีโอกาสได้ใช้บ้างนะครับ ไปถัดมาครับผม Evil Swarm Nightmare นะครับอันนี้ต้องใช้ธาตุมืด2ใบนะครับผมนานๆได้ทำทีครับตัวนี้มีความสามารถก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมSpecial Summon นะครับ monster มานะครับสามารถถอด1แล้วก็เปลี่ยนตัวนั้นเนี่ยเป็นตั้งป้องกันได้บางทีมาไว้ใช้ขาตั้งรับนั่นเองครับโดยที่เราไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามจะลงตัวอะไรมาอย่างนั้นก็มีตัวนี้ไว้อุ่นใจนะครับผม ตัวถัดมาครับเป็น4ดาวครับผมกับโฟตอนปาปิโล เพลาทีฟนะครับผมใช้4ดาว2ใบนะครับเธอเล่น1ครั้งถอดได้ไว้เลย1ใบเปลี่ยน monster 1ใบที่ต้องป้องกันอยู่เป็นตั้งโจมตีแล้วก็ลดพลังครับอันนี้เอาไว้จากการพวกตัวที่มันไม่ตายจากการต่อสู้เช่นมาชูรอนอะไรพวกนี้ครับก็เอาไว้ทำ damage เยอะๆใน turn เดียวนะครับผมหรือว่าใช้จัดการตัวที่ตั้งรับแล้วเกิดเอฟเฟกต์ดีๆครับตัวมาถัดมาครับผม number 12 Diamond Crab King ครับใช้4ดาว2ตัวเหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดพลังโจมตี 3,000 ได้ใน turn นั้นๆนะครับก็ด้วยความสามารถที่ว่าถอด1ใบ เปลี่ยน defense เป็น0แล้วก็พลังโจมตีกลายเป็น 3,000 นะครับผมก็ทำให้ turn นั้นน่ะเราตีด้วยพลังโจมตี 3,000 ได้นั่นเองบางทีพลังโจมตีมันไม่พอนะครับจากนั้นตัวนี้เนี่ยพอโจมตีเสร็จแล้วนะครับผมมันจะเปลี่ยนเป็นตั้งรับเมื่อจบ Battle Phase เองซึ่งก็ดีมากครับไม่ต้องห่วงว่าจะโดนตีส่วนเท่าไหร่นะครับผมโอเค ใบถัดมาครับผมกับกากาก้าซามูไรนะครับใช้4ดาว2ตัวเหมือนกันถ้าเลือก1ครั้งถอด overlay 1ใบนะครับผมจากนั้นเลือกกากาก้า monster ที่เราควบคุมอยู่ส่วนซึ่งมากก็จะเลือกตัวมันเองนะครับสามารถตีได้2ครั้งใน Battle Phase นั่นเองครับผมแล้วจากนั้นก็ถ้าเกิด monster ที่เราควบคุมอีกที่เหลือเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ละกันเอาเป็นว่าส่วนมากการใช้เอฟเฟกต์ตี2ครั้งเป็นหลักนะครับโอเค ใบถัดมาครับผมใบนี้ถือว่าใช้บ่อยมากครับกับ number 70 นะครับผม Malevolent Sin นะครับน้องแมงมุมนั่นเองใช้4ดาว2ใบนะครับผมพยายามตีข้างสูงด้วย 2,400 เลยถ้าเลือก1ครั้งนะครับผมถอด overlay 1ใบจากนั้นเลือก monster ฝั่งตรงข้าม1ใบรีมูฟทิ้งเลยครับจากนั้นในช่วง standby phase ฝั่งตรงข้ามก็จะกลับมานะครับผมแต่ว่ามันค่อนข้างดีมากตรงที่ว่ามันรีมูฟได้ทันทีนะครับผมทำให้ตัวที่ไม่ตายหรือว่าพลังสูงๆเนี่ยออกจากสนามไปนอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดการเป็นนี้โจมตีก็สามารถเพิ่มโจมตีอีก300นะครับผมแล้วก็บวก rank อีก3ด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วบวก rank เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดมีโอกาสก็มันต่อไปเป็นแมงมุมร่างสุดท้ายได้นะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเก่งมากๆครับโดยคำนี้ว่ามันรีมูฟ monster ยืนสนามได้1ใบเลยนะครับโอ้โหเก่งมาก โอเคใบถัดมาครับผมใบนี้มีโอกาสใช้บ่อยมากๆครับกับ Dark Arm The Dragon of Annihilation นะครับผมตัวนี้เนี่ยใช้เลเวล7 2ใบนะครับซึ่งส่วนมากก็จะใช้หมาป่านะครับกับกวนอูพร้อมกันนะครับผมในบางทีนะครับการใบนี้บอกว่า turn ละ1ครั้งนะครับถ้าเกิดเรามี monster ธาตุมืด5ใบในสนามพอดีสามารถ Exceed ใบนี้จากการใช้เลเวล5หรือสูงกว่า ธาตุมืดมังกร1ใบนะครับผมซึ่งปกติแล้วไม่มีนะครับก็เลยไม่ใช้นะครับผมคราวนี้ปกติจะ Exceed ปกติมาเอง อีกความสามารถหนึ่งนะครับสามารถถอด overlay 1ใบนะครับผมจากนั้นเลือกการ์ด1ใบในสนามฝ่ายตรงข้ามนะครับที่ควบคุมอยู่ทำลายทิ้งจากนั้นก็ move การ์ดในหลุมลง1ใบนะครับถ้าเกิดใช้เอฟเฟกต์นี้มันจะตีไม่ได้ใน turn นี้แต่ว่าด้วยความที่ว่าส่วนมากพิธีเนี่ยจะ Exceed จากการเอา7ดาว2ใบอยู่แล้วนะครับทำให้สามารถ turn นั้นเนี่ยก็ถอด2ยิง2เลยครับอย่างน้อยเคลียร์สนามได้2ใบครับผมที่เหลือก็เอา monster ตัวอื่นมาตีปิดหวังผลไปนั่นเองนะครับเก่งมากใบนี้ครับผมใช้เคลียร์การ์ดที่น่ารำคาญได้เยอะมากครับ โอเค number 46ดากู ลอนนะครับผมใบนี้เนี่ยส่วนมากเอามาใช้เป็นไส้นะครับให้กับพวก Hard Earth ต่างๆไว้ขำๆนะครับแล้วก็บางทีก็เอามาไว้จัดการพวก deck มังกรต่างๆนะครับผมเพราะว่าบางทีมันจะเจอพวก deck อะไรนะ Dragon Maid นะครับผมหรือว่ามังกรอื่นๆที่เก่งนะครับหรือแม้แต่เจอมังกรด้วยกันเองนะครับผมเช่นพวกอาร์คเบรฟนะครับต่างๆก็ใส่เอามาไว้แก้ขัดนะครับเอาไว้แก้เกมนะครับผม โอเคแบนมาครับ number 97ดรากูเบียนครับใบนี้เก่งมาก พออยู่ในช่วงอีเวนต์นี้เก่งมากๆครับหนึ่งเลยก็คือใช้ 8 ดาว 2 ใบ ซึ่งก็จะใช้ Danger นะครับ ใช้ Thunderbird กับโอโกโปโกนะครับในการเอ็กซีมันขึ้นมานะครับผม ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยมีความสามารถก็คือ 1 ตัวมันเองไม่ถูก target โดยการเอฟเฟกครับ ไม่โดนดีด ไม่โดนสั่งยิงนะครับ จะตายก็ตายเพราะคลื่นอย่างเดียวนั่นเอง จากนั้น turn ละ1ครั้งครับผม ถอด overlay 1ใบนะครับ จากนั้นเอา Number Dragon 1ใบนะครับ จากใน Extra Deck เป็นตัวตั้งต้น แล้วก็เอา Number ใบอื่นนะครับ ที่เป็นมังกรเป็นสอดไส้นะครับผม ซึ่งส่วนมากก็จะทำ Hard Earth ออกมานั่นเอง เรียกออกมาครับ จากนั้นใน turn นี้เนี่ยเราสามารถอัญเชิญพิเศษ monster ตัวอื่นได้แล้ว แล้วก็สามารถเอาตัวนั้นตีได้ตัวที่เรียกมาตีได้ครั้งตีได้อย่างเดียวทำให้ส่วนมากก็คือจะตีให้จบก่อนครับ แล้วก็พอเข้าช่วง main phase 2ค่อยเรียกมานะครับผม แต่ว่าเก่งมากครับ เก่งมากๆ ตัวที่เรียกมาก็จะเรียกเป็น Hard Earth มาครับผม Hard Earth เนี่ยเป็นตัวที่เก่งในอีเวนต์นี้จริงๆ 1 คือไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้นะครับ 2 คือ Battle Damage ที่เกิดขึ้นนะครับผมฝ่ายตรงข้ามจะรับแทนทำให้บางทีเจอพวกแอดเยอะๆ 3,000 4,000 เงี้ยตัวนี้มงไปเลยฝ่ายตรงข้ามรับไปเลย 4,000 damage แทนนะครับผม จากนั้นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งครับ เมื่อในช่วง end phase ของฝ่ายตรงข้าม สามารถถอด overlay 1ใบ remove การ์ดทุกใบในสนามฝ่ายตรงข้ามนะครับที่ลงแบบปกติหรือ Special Summon หรือเซตใน turn นั้นก็คือล้างสนามครับเขาลงมาเท่าไหร่ล้างสนามหมดเลยใน turn เขา ถ้าเกิดเขาไม่เคลียร์ Hard Earth ออกไปได้ทำให้ใบนี้เนี่ยเก่งมากๆครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยตายตอนที่มีวัตถุดิบอยู่ ก็สามารถเรียกมาใหม่นะครับผมแล้วก็บวกแฮก1,000 ตามจำนวนการ์ดที่ banish นะครับผมคืออย่างนั้นมันก็กลับมาได้อีกรอบอ่ะง่ายๆแล้วกัน เก่งครับเก่งมากนั่นเอง โอเค นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือ Number Chaos 92 Hard Earth Chaos Dragon นะครับผม ใบนี้เนี่ยจะมีส่วนมากคือจะเรียกมาวางไว้จังหวะที่ว่ามั่นใจว่าบอร์ดแน่นแล้วนะครับ แล้วใน turn หน้าเนี่ยค่อยๆทับเป็น Number 77 The Seven Sin ไปนั่นเองครับผม เป็นน้องแมงมุมครับที่กัดโคตรหนักเลย แอด4,000 นะครับ เก่งมาก นอกจากนี้เนี่ยมีความสามารถคือการ์ดใบนี้เนี่ยปกติวิธีเรียกนะครับก็คือใช้ 12 2 ใบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นพวก deck truck นะไอ deck ที่มันเป็นรถเลเวลสูงๆอ่ะมันทำได้นะครับ ก็แนะนำไว้ละกัน แล้วนอกจากนี้เนี่ยสามารถทำด้วยการทับจากเลเวล10 หรือ 11 นะครับ Dark Exit Monster ที่เราควบคุมอยู่นะครับ ซึ่งก็น่าจะมาจากแมงมุมนะครับ ไม่ก็ ตัวนี้ตัว Chaos Hard Earth นะครับผม โอเค เอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมนั่นก็คือถ้าเกิด เราเรียกด้วยการทับ 10 11 เราใช้เอฟเฟกต์นั้นใน turn นี้ไม่ได้นะครับ คราวนี้ turn ละ1ครั้งเอฟเฟกต์มันจริงๆแล้วถอด 2 ใบนะครับผม จากนั้น remove การ์ดที่เรียกแบบพิเศษจากสนามที่ฝั่งตรงข้ามควบคุมอยู่เท่าที่ทำได้ ดีมาก มันคือล้างสนามฝั่งตรงข้ามเลยนะครับผม จากนั้นก็เลือกการ์ดที่ถูก remove ใน1ใบมาเป็นไส้ใบนี้นะครับ ถ้าการ์ดใบนี้ที่หงายหน้าอยู่บนสนามเนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้หรือการเอฟเฟกต์ถอด1แล้วมันไม่ตายครับ คือแอด4,000 ตายยาก ฝ่ายตรงข้ามลงมอนมาเยอะ ถอด 2 เคลียร์มอน โคตรเก่งนะครับ แต่ว่าสำหรับใน deck นี้คือเรียกยากนิดนึงนานๆทีจะเรียกได้นะครับ แต่ว่าโดยรวมคือเก่งมาก คราวนี้ที่เหลือก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักที่เสริมมานะครับ ใบแรกเลยก็คือ Danger Response Team นะครับผม การ์ดเวทมนต์ใบนี้บอกว่าเลือก Danger Monster ที่เราคุมอยู่นะครับ แล้วก็การ์ดหนึ่งใบบน field ดีดขึ้นมือทั้งคู่ครับ ซึ่งเอาไว้ดีดขึ้นมือแน่นอน แล้วก็ทำให้ Danger เราเล่นต่อได้นะครับ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน สามารถทิ้ง Danger หนึ่งใบบนมือ เอาใบนี้กลับใต้ deck จั่วหนึ่งนะครับ ซึ่งมาทำให้เราสามารถที่จะเลือกใช้เอฟเฟกต์ของ Danger ใบนั้นได้แน่ๆ นี่ข้อดีแล้ว นอกจากนี้คือได้จั่วหนึ่งด้วยครับ บางทีพวกอะไรอ่ะ พวกแบบใบที่เราไม่ค่อยได้ใช้ หรือว่าต้องการที่จะใช้ให้มันชุบ เช่น จูปาคลาบ้าเงี้ยอยากให้มันชุบตัว8ดาวอื่นมาเงี้ย ก็สามารถใช้ Danger Response Team ได้เลยนะครับ และแน่นอนว่าถ้าเกิดเราใช้เอฟเฟกต์ของโอโกโปโกติดเนี่ย คือมันโดนทิ้งมา เราก็จะโม่ตัวเวทมนต์ใบนี้ลงหลุมทันทีให้ใช้เอฟเฟกต์ต่อได้ใน turn นั้นนะครับ การ์ดกับดักใบถัดมานะผมนั่นก็คือ Danger Zone ครับใบนี้คือโคตรดีดีมากๆ การ์ดใบนี้คือพอเปิดปุ๊บจั่ว3นะครับ จากนั้นทิ้ง 2 โดยต้องทิ้ง Danger 1ใบบนมือ ก็จะใช้คือต้องมั่นใจว่ามี Danger 1ใบบนมือก่อนนะ ถึงจะใช้นะครับ ก็คราวนี้เนี่ยไอการ์ดที่มันทิ้งคือต้องทิ้ง Danger 1แน่ๆ แล้วก็ต้องทิ้ง 1 ใบ ซึ่งอีก 1 ใบนี่ก็จะทิ้ง Danger อีกก็ได้ หรือจะทิ้งพวกเอฟเฟกที่โดนทิ้งแล้วเกิดต่างๆก็ได้ เช่นทิ้งยิงนะครับผมต่างๆ ทิ้ง search ทิ้งอะไรก็ได้แล้วแต่ ถ้าเกิดเราไม่มี Danger บนมือโชว์ให้ดูแล้วก็เก็บทั้งหมดกลับเข้า deck นะครับ ใช้ได้แค่ turn ละ1ใบ โดยรวมก็คือเราหวังผลเป็นกับดักที่สามารถก่อเกิดเอฟเฟกได้อย่างต่ำ2ครั้งที่ในฝั่งตรงข้าม บางทีเขาตีมาอย่างเงี้ยทิ้งวูฟนะครับผมเพื่อให้ attack เขาลด หรือมันก็ทิ้งยิงทิ้ง search ต่างๆนะครับผมมาพร้อมกันเป็นใบที่ดีมากนั่นเองครับผม อีกใบหนึ่งครับ ดีไม่แพ้กันแล้วทุกคนน่าจะเจอบ่อยมากครับกับ Paleosonic นะครับผม Dino Miss ชุดด้วยอ่านชื่อยากนะครับ เป็นการ์ดกับดักที่บอกว่าเลือกการ์ดที่หงายหน้าหนึ่งบน field นะครับผมเรามีค่า cost เป็นทิ้ง 1 จากนั้นก็ถ้าเกิดทิ้ง move 1นะครับ ด้วยความที่ว่าการ์ดใบนี้เนี่ยมันทิ้งแล้ว move แต่การ์ดที่เราทิ้งทุกใบนี่ส่วนมากจะมีเอฟเฟกคือเมื่อโดนทิ้งเกิด เช่นทิ้งจั่ว ทิ้ง search ทิ้งร่าง ทิ้งลดพลังนะครับดังนั้นใบนี้เนี่ยทำให้เราได้ค่าเอฟเฟกเกิดขึ้น 2 อย่างในพร้อมกัน คือเป็นใบเดียวที่สามารถเคลียร์ได้ 2 ใบนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ turn once per chain คือต่อ1 chain ที่การ์ดกับดักสามารถ active ที่มีการ active ขึ้นมา ถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในหลุมก็สามารถ special summon มันมาได้ คืออย่างน้อยก็ได้พลัง 1,200 มาตีเพิ่มเติมนั่นเองครับ ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่อ่านได้มอนตีเพิ่มได้ แล้วก็ใช้ move ใช้ทิ้งได้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นใบที่ดีมากๆครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น deck ที่พี่ชินใช้นะครับผมคือ deck สาย Danger นั่นเองครับ ที่เล่นง่ายนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องแบบตั้งบอร์ดอะไรมากนะครับผมไม่ต้องลำเยอะมาก ลงตีจั่วลงตีจั่วรีดกองไปเรื่อยๆครับแป๊บเดียวเต็มสนามแล้วก็ตีตีสามารถปิดเกมได้ภายใน 2-3 turn นะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยกลัวการเริ่มหลังเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเรามีการ์ดเคลียร์ค่อนข้างเยอะเลย ก็ที่จะระวังก็คือต้องระวังดวงตัวเองนะครับที่มันจะทิ้งผิดทิ้งถูกนั่นเองนะครับผมโอเค ถ้าไงเดี๋ยวไปดูตัวอย่างการเล่นแต่ละคลิปกันเลยดีกว่าครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับกับการรีวิว deck ที่พี่ชินใช้ในกิจกรรม NNR Reality Festival นั่นเองนะครับผมต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยจริงๆคือเล่นไม่ยากนะครับทุกคนเนี่ยเอาแต้มที่มีอยู่นะครับไป craft deck NNR สนุกๆมาเล่นกันได้เลยแถมกิจกรรมนี้เนี่ยทำให้เราได้มีความรู้สึกเหมือนกับการเล่น deck old school นะครับลงตีลงเปิดกับดักอะไรกันเหมือนแต่ก่อนนะครับสนุกมากขึ้นจริงๆแถมเราได้เห็นการ์ดหลายๆใบที่เฮ้ยเราไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็น archetype นี้มาก่อนไม่รู้ว่าการนี้เนี่ยมันใช้อย่างนี้ได้มาก่อนปรากฏมาในการเล่นช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับการเล่นกิจกรรมนี้กันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมพี่ชินคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากช่วยกันกดไลค์ Subscribe กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันเป็นกำลังใจพี่ชินให้ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมฝากแนะนำคลิปพี่ชินให้กับทุกๆคนเนี่ยได้รู้จักกันไปอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะครับผมจะเจอกันในคลิปหน้าหรือไลฟ์หน้าจะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามชมให้ดีครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย